ท่ามกลางไอหมอก ขุนเขา วิถีชีวิตเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยภูมิปัญญาที่บ่มเพาะจากธรรมชาติ ผ่านวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ของกลุ่มชนเผ่าชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปกากยอ กลุ่มสกอ ซึ่งดำเนินชีวิตอย่างนอบน้อม และดูแลธรรมชาติเสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ให้ชีวิตแก่พวกเขา ก่อเกิดเป็นความผูกพัน และสรรสร้างเป็นงานหัตถศิลป์ที่งดงาม บ่มเพาะภูมิปัญญามาสู่รุ่นของครูสมศรี ปรีชาอุดมการณ์
ตั้งแต่อายุประมาณ 7-8 ขวบค่ะ ทีแรกก็เลิกต่อกับไม่ได้ต่อฝ้ายนะเพราะว่าแม่ไม่ให้ต่อฝ้ายต่อใหญ่กุ้ยค่ะเพราะว่าเสียดายฝ้ายสมัยก่อนนี่ฝ้ายหันยากปลูกทำยากมากผ้าชิ้นแรกทุกคนต้องต่อย่านก่อน ต้องต่อย่านก่อน พอถอย่านแล้วก็ทอดทอเสื้อใส่เอ็น ผู้หญิงอ่ะมันรอดทอผ้าเป็นผู้หญิงชาวเขาอ่ะถ้าพูดถึงสมัยก่อนอ่ะถ้าเป็นปากกยอเลยนะถ้าผู้หญิงที่ยังไม่แต่งอ่ะ ต้องใส่เสื้อเชวาชุบขาวยาวถ้าหญิงที่แต่งเสร็จก็ต้องเปลี่ยนชุดเพราะว่าต้องเปลี่ยนชุดอย่างนี้แหละต้องใส่ผ้าสิ้นกับเสื้อ เพราะว่าต้องเปลี่ยนชุดแล้วต้องเปลี่ยนใจ เพราะว่าจะเป็นเด็กเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจะวิ่งเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดแล้วเราก็คือผู้ใหญ่แล้วไงเราเปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่าเราต้องใส่เสื้อเม็ดเดย เม็ดเดยเม็ดมันจะเยอะ เพราะเม็ดเดยคือว่ามันมีความหมายว่าเม็ดสืบทอดเผ่าพันธุ์เพราะว่าผ้าซีดนี่มัน จะมีมัดหมี่นะตรงเนี้ยมันจะมีลายมัดหมี่เนี่ยเพราะว่าเราต้องปลูกมัดกันแล้วแยกไม่ได้
ครูสมศรียังคงยึดมั่นการรักษาภูมิปัญญาการทอผ้ากะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่การใช้ฝ้ายเข็นมือ การมัดเส้นฝ้ายก่อนนำไปย้อมจากวัสดุธรรมชาติแทนเชือกฟาง โดยใช้ใบตอละอินำมานวดและลวกน้ำร้อน เพื่อให้เหนียวก่อนนำไปมัดฝ้าย เพื่อทำลายมัดหมี่ ภูมิปัญญาจากธรรมชาติจะช่วยให้ได้สีซึม เกิดลวดลายเป็นเอกลักษณ์งดงามแตกต่างออกไป การย้อมฝ้ายด้วยสีธรรมชาติ ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของครูสมศรี ด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติรอบตัวในบริเวณบ้าน อาทิ ต้นห้อมให้สีน้ำเงิน ผสมกับขมิ้นได้เป็นสีเขียว สีเหลืองจากแก่นฝาง ลูกเงาะป่าให้สีชมพู สีแดงจากครั่ง สีดำจากข้าวเหนียวดำ และสีเทาได้จากขี้เถ้าในเตาไฟ นำมาย้อมฝ้ายที่มัดไว้แล้วจนได้สีที่สดอิ่ม เมื่อนำไปทอเป็นผืนผ้าแล้ว มีลวดลายและสีสันที่งดงามน่าประทับใจ
มันอยู่ที่แต่สวยนี่สวยทุกคนแต่ว่าเรามาอยู่ที่การใช้สี แต่ละคนใช้สีไม่เหมือนกัน แต่บางคนเขาจะใช้สีแบบเนี้ยอย่างที่ลูกใส่แต่บางคนเขาจะใช้สีแบบนี้ยังไม่อุ้ยเขาใช้สีสลับไม่เหมือนกัน อันนี้คือเสื้อที่พัฒนาออกแบบใหม่ใส่เล่นแบบสบายๆลวดลายไม่ค่อยเยอะอะไรนี่ค่ะ
ผืนผ้าทอกะเหรี่ยงปากากยอที่ครูสมศรีรังสรรค์คือสิ่งที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของผ้ากะเหรี่ยงอย่างชัดเจน ตั้งแต่ลวดลายและรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายแบบดั้งเดิมบนผ้าห่ม 13 ลาย หรือลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติอย่างลายดาวกระจาย ลายเชชากิที่เป็นลายปัก ลายจกอย่างลายเชอุกิเป็นต้น ผืนผ้าที่ถูกถักทอสร้างความอิ่มเอมใจด้วยความงามของสีสันที่สดใสจากธรรมชาติ และความปราณีตในการทอมือที่น่าชื่นชม
งานที่ชอบงานที่รักอยากจะเผยแพร่อยากจะเป็นครูต่อ ให้ภูมิปัญญาของชาวบ้านจะไม่ได้หาย มันจะได้มีความหมายเด็กเด็กเดี๋ยวนี้อ่ะพูดง่ายๆเรื่องแต่การแต่งตัวนั้นตัวเล็กๆยัง ไม่กล้าใส่ชุดปากกยอแล้วน้อยลงมากเลย เพราะว่าเราเห็นว่าชุดของเรานี่สวยมาก ภูมิใจมากที่เกิดมาเป็นปากกยอแต่ว่าถึงแม้เราจะใส่กางเกงยีนใส่อะไรสวยแต่มันไม่ใช่ของเราจริงๆ แต่ว่าผ้าเสื้อของเราอ่ะเราทอเองเราทำเองลายของเราเอง เราก็รู้สึกว่ามันมีความหมายรู้สึกว่ามันมีค่ามากกว่า
การสืบทอดบ่มเพาะภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น รวมถึงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ด้วยความรักและห่วงแหนในเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของครูสมศรี จะยังคงสร้างคุณค่า สืบสานจิตวิญญาณแห่งความเป็นชาติพันธุ์ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความภูมิใจในเอกลักษณ์ที่งดงาม สะท้อนวิถีแห่งธรรมชาติสืบไป